คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA หกหนึ่งเก้า Fortune Mouse นะมา หนูนำโลก <laughs> ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูนรก สองร้อยไหวไหม เอาร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันไป งบ ยี่สิบห้า เค นะครับ มีคนส่งมาให้ทางเพจไปเล่นตามแล้วมันแตก ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเล่นตามกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะแตกเสมอนะครับ เห็นคลิปที่ผมเล่นได้แล้วไปเล่นตามแตกมาว่างั้น อย่าไปเชื่ออะไรในคลิปมาก คือในคลิปก็คือการเล่นครั้งหนึ่งณช่วงเวลาหนึ่งของผมแค่นั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ลงคลิปตอนที่เล่นเลยนะอย่างตอนนี้ผมเล่น สี่โมงเย็น สี่โมงสิบแปดนาที กว่าจะลงคลิปนู่นข้ามไปอีกวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ดวงใครดวงมันครับ นี่ไงโบ๊ะเข้าไปดิ เออ เอาไหมล่ะเอาไงล่ะ สองร้อยดิเอ้ยห้าร้อยใจเย็น เกือบลั่น ขอ สามสิบเค มาเลิก อืม ว้า ยังไหวอ่ะยังไหวอ่ะยังไหวอ่ะ ชิชิวาว่า เกม pg มันออกตามปีปีนักสัตว์นะ เพราะนี่ไงดอกนี้แหละน่าจะเลิกจัดไป วายเก้าช่องอีกสักทีที่สองแสนโชว์ไป อืม อืม นี่แหละโดนละดอกเนี้ยโอ้โหส้มเวน เวน <laughs> ส้มหยุด หยุดตรงนี้ที่ส้มเลยกู อ้าวมาครับ สี่พัน อีกหน่อยนึงอดทนลูก อดทนอดทน อดทนดิมาดิ อืมแถวสามไม่มีสักตัว ยังตรึงตรึงอยู่ตึงตึง จวกจวกจวกเอ้ย มา สี่พันครับ อีกนิดเดียว นี่ไงพอ อ่าตือดือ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  กดอีกสองครั้ง อีกสองครั้ง เอาโดดเฉยจะปัดตรงนี้ออกห้าร้อย ชิชิวาว่าแถมให้หน่อยชิชิวาว่า ไม่เอาถั่ว ไม่เอาถั่วไม่เอาส้ม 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 ไม่เอาถั่วไม่เอาส้มมึงจะหมุนถึงวันไหนเนี่ย เรียบร้อยประทัด สามพันมาอีกสามพันนะครับผม กดอีกทีนึง อืม เกือบนะไอ้หนู ไปแยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย